OPPO Find X5 Pro สมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงตัวท็อปสุดจากทางค่าย OPPO ที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดีไซน์ที่สวยแล้วนะครับผมสเปคที่ให้มาเนี่ยก็ถูกใจเลยทีเดียวครับ แล้วกล้องบอกได้เลยครับว่าเฟี้ยวฟ้าวพร้าวแก้วมากครับทุกคน และรุ่นนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ยวันนี้ครับพี่หนนจัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับก็วันนี้ครับผมก็มีมือถือตัวท็อปสุดจากทางค่าย OPPO เลยนะครับผมนี่เลยนะครับ OPPO Find X5 Pro ครับซึ่งมือถือรุ่นนี้ครับบอกเลยครับว่าไม่จะเป็นในส่วนของการดีไซน์ครับที่สวยเนาะแล้วก็ตัวของสเปคที่ให้มาครับบอกได้เลยครับว่าโอ้โหเล่นเกมเนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดครับแล้วก็ตัวของกล้องครับรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าโอ้โหเหมาะสมกับเป็นตัวท็อปสุดเป็นรุ่นเรือธงของเขาเลยครับผมว่าถ้าพูดแค่นี้นะครับผมมันยังไม่เห็นกันชัดๆนะครับผมว่าเรามาดูกันตรงนี้ให้ชัดๆกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นครับทุกคนเรามาดูกันว่าภายในกล่องเนี่ยเขามีอะไรให้กับเราบ้างอย่างแรกก็จะเป็นเคสอย่างนี้เลยนะครับจะมีสีขุ่นๆหน่อยนะครับผมนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเลยแล้วก็จะให้มาเป็นนี่เลยครับผมอะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว80 วัตต์นั่นเองครับแล้วก็จะให้มาเป็นสายชาร์จครับที่เป็น Type C ครับทุกคนนี่แล้วก็จะมาเป็นคู่มือการใช้งานครับแล้วก็เข็มจิ้มซิมครับทุกคนแล้วก็จะให้มาเป็นนี่เลยนะครับผม Premium Service นั่นเองครับหรือว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ประมาณว่าOPPO VIP Card อะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนนี่เนาะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือตัวเครื่องนั่นเองครับสำหรับตัวเครื่องครับเรามาดูอย่างแรกเลยนั่นก็คือการดีไซน์นั่นเองครับสำหรับการดีไซน์รุ่นนี้ครับดีไซน์ตัวเครื่องออกมาโค้งๆมนๆนะครับผมบางเบาจับถือสะดวกเลยทีเดียวครับแล้วก็ในส่วนของฝาหลังครับผมก็จะเรียบๆนะครับผมในส่วนของ layer ของกล้องครับก็จะไม่มีนั่นเองนะฮะซึ่งในส่วนของชิ้นเลนส์กล้องครับตรงนี้เนาะจะเป็นเนื้อเดียวกันกับฝาหลังเลยครับซึ่งสวยมากนะครับทุกคนถ้าดูจริงๆนะครับผมดูดีๆเนาะนี่แล้วก็ในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้ครับทุกคนก็จะมีในส่วนของปุ่ม power ครับ แล้วก็ด้านบนครับจะเป็นนี่เลยเนาะไมโครโฟนมาให้1ตัวครับแล้วก็โล่งๆไม่มีอะไรครับฝั่งนี้ก็จะให้มาเป็นนี่เลยนะครับ volume นะครับปุ่ม volume เปิดเสียงลดเสียงนั่นเองครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับก็จะให้มาเป็น ช่องใส่ถาดซิมครับแล้วก็เป็นไมโครโฟนมาให้1ตัวนะครับผมซึ่งโอ้โห ดีไซน์รูของไมโครโฟนกับเข็มจิ้มซิมมาใกล้อย่างนี้นะครับผมตอนเปลี่ยนซิมอะไรต่างๆดูดีๆนะครับทุกคนจิ้มผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้ครับทุกคนก็จะให้มาเป็นพอร์ต Type C ครับแล้วก็ลำโพงไม้ตรงนี้ครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับผมเวลาดูหนังฟังเพลงตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับสีที่ให้มาครับด้านหลังเนี่ย เวลาเราจับครับทุกคนเป็นรอยนิ้วมือค่อนข้างยากเลยนะ ดีว่ะอันนี้ชอบว่ะทุกคนสำหรับสีที่ให้มาครับก็ใช้มาทั้งหมด2สีนั่นเองครับสีที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับผมจะเป็นสีขาวหรือว่า Ceramic White นั่นเองครับทุกคนและอีกสีหนึ่งครับจะเป็นสีดำนั่นเองครับสำหรับสีดำนะครับผมจะมีชื่อว่า Grace Black นั่นเองครับทุกคน สำหรับมาหันมาดูหน้าจอต่อเลยดีกว่าครับทุกคนสำหรับหน้าจอครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้หน้าจอแบบโค้งๆนะครับผมขนาดนะครับผม 6.7 นิ้วครับความละเอียดนี่ 2K Plus หรือว่า QHD Plus นั่นเองครับทุกคนสำหรับ panel หน้าจอครับตัวนี้จะใช้เป็น LTPO 2 นะครับผมเป็นหน้าจอ AMOLED ครับผมอัตรา refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ 120 Hz ครับทุกคนแล้วก็ ในส่วนของตัวนี้นะครับผมยังรองรับคอนเทนต์ HDR10 Plus ด้วยครับทุกคนแล้วก็ขอบเขตนะครับผมในการแสดงผลของสีเนี่ยก็สามารถรองรับได้ถึง1 billion color เลยทีเดียวครับทุกคน สำหรับหน้าจอนะครับผมตัวนี้นะครับผมถูกครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus ครับทุกคน ในส่วนของหน้าจอนะครับผมการแสดงผลต่างๆการเล่นโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหแสดงผลสีสันออกมาเนี่ยค่อนข้างสวยครับทุกคนมีความอิ่มสีอะไรต่างๆนะครับผมในการดูคอนเทนต์ต่างๆตัวนี้ก็โอเคเลยทีเดียวครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของสเปคที่ให้มาครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้สเปคภายในมานะครับจะใช้เป็น CPU Snapdragon 8 Gen 1 นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ GPU ตัวนี้นะครับจะใช้เป็น Adreno 730 นั่นเองครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับ Android 12 นะครับผมทำงานบน Color OS 12.1 นั่นเองครับแล้วก็เครื่องที่ผมถือตอนนี้นะครับผมตัวนี้นอกจากให้แรมมาที่ 12 นั่นเองครับทุกคนแล้วก็จะให้หน่วยความจำนะครับมาอยู่ที่256 กิกนั่นเองครับทุกคนนี่แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มแรมได้สูงสุดถึง 7 เลยครับทุกคนนี่เนาะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะครับถ้าถามว่าเล่นเกมเป็นอย่างไรใช้งานทั่วไปเป็นอย่างไรนะฮะผมบอกเลยครับว่าเล่น ROV นะครับผม PUBG เนี่ย ผมลองปรับนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยสามารถปรับได้สุดนะครับผมในการเล่นเกมท้องตลาดทั่วไปนะครับตัวนี้เอาอยู่สบายมากครับทุกคนแต่จะมีอาการร้อนๆนิดนึงนะครับถ้าเล่นไปสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับก็แต่ว่าถ้าถามว่าร้อนเร็วไหมก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับทุกคนปกติเนี่ยผมว่า Snapdragon 8 Gen 1 นั้นจะร้อนเร็วนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ย คือควบคุมความร้อนออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วเนี่ย80 วัตต์เลยครับซึ่งเขา confirm มาเลยครับว่าสามารถที่จะชาร์จตั้งแต่ 0 จนถึง 50 เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 12 นาทีเท่านั้นครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับ wireless charge 50 วัตต์ด้วยครับทุกคนแล้วก็ทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นหน้าจอแบบเจาะรูซึ่งเขาใส่กล้องไว้ตรงนี้นั่นเองครับสำหรับกล้องหน้านะครับจะให้ความละเอียดมาที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเองครับทุกคนแล้วก็กล้องหลังนะครับผมนี่ให้เลนส์หลักมานะครับผมความละเอียดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลครับซึ่งเลนส์หลักนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นเซนเซอร์ Sony IMX 766 นั่นเองนะฮะเป็นเลนส์กันสั่นนะครับผม OIS เนาะแล้วก็ใช้มาเป็นในส่วนของเลนส์ Ultra Wide ครับจะให้ความละเอียดมาที่ 50 ล้านพิกเซลแล้วก็ให้เลนส์ telephoto ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลครับและที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งทุกคนลองดูตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับจะเขียนอยู่เลยนะครับว่า MariSilicon X นั่นเองครับซึ่งตัวนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าเป็นเทคโนโลยีที่เขายัดมาให้กับตัวนี้ด้วยนะฮะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เขานะครับผมจะมี AI นะครับผมเป็นเซ็นเซอร์ของตัวเองเลยครับซึ่งเวลา เราใช้งานนะครับผมในส่วนของการประมวลผลนะครับผมซับซ้อนในต่างๆเนี่ยเขาก็จะสามารถจะคำนวณออกมาได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนผมว่าผมพูดถึงขนาดนี้แล้วนะครับผมเราไปดูกันในส่วนของการทดสอบออกไปถ่ายรูปกันแบบชัดๆกันเลยดีกว่าครับว่าเวลาถ่ายรูปแล้วเนี่ยจะออกมาได้สวยได้ดีได้พรีเมียมขนาดไหนครับผมไปกันเลยครับ
ตอนนี้ครับทุกคนเราก็ออกมาอยู่ด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ skin tone ที่ได้เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้แบบที่ทุกคนเห็นกันตรงนี้แบบ real ๆเลยครับ skin tone ที่ได้เนี่ยค่อนข้างมีความอิ่มสีสีสดใสสวยเลยทีเดียวครับ AI ค่อนข้างทำงานได้ดีเลยทีเดียวครับแล้วก็มุมมองครับเราสามารถที่จะถ่ายเป็นมุมมองใกล้นิดนึงแล้วก็เป็นมุมมองที่เราสามารถเซลฟี่หลายๆคนได้ด้วยนะครับเรามาดูก่อนว่ากล้องหน้าเนี่ยเขามีโหมดอะไรมาให้กับเราเล่นบ้างครับสำหรับโหมดแรกครับก็จะเป็นในส่วนของโหมดกลางคืนนั่นเองครับทุกคนในส่วนของโหมดกลางคืนนะฮะเราสามารถปรับในส่วนของการถ่ายระยะใกล้ระยะไกลได้แล้วก็ยังสามารถที่จะ retouch ใบหน้าตกแต่งใบหน้าอะไรต่างๆได้อีกด้วยครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดแฟลชอะไรต่างๆได้ครับแล้วก็ในส่วนของสัดส่วนหน้าจอสัดส่วนรูปภาพเราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้ครับทุกคนโอเคครับมาดูกันในส่วนของโหมดวิดีโอกล้องหน้ากันต่อครับสำหรับโหมดวิดีโอกล้องหน้านะฮะจะถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 1080p นั่นเองครับก็จะมีในส่วนของการกันสั่นพิเศษมาให้กับเราด้วยครับทุกคนตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ยังสามารถจะเปิดเป็น AI ครับถามว่า AI ตรงนี้เนี่ยมันดียังไงมันดีตรงที่เขาจะรู้ทันทีเลยครับว่าสิ่งที่เราถ่ายอยู่ตรงนี้คืออะไรและก็จะปรับความอิ่มสีปรับแสงให้เข้ากับวัตถุหรือว่าสิ่งของที่เราถ่ายอยู่ตอนนั้นนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้เนาะก็จะมีในส่วนของการถ่ายวิดีโอแบบละลายฉากหลังได้อีกด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายดูนะครับแล้วก็มาดูว่าถ่ายเสร็จเนี่ยจะได้ประมาณไหนนะฮะโอเคครับทุกคนผมก็ถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเรามาดูกันว่าวิดีโอที่ถ่ายเสร็จเนี่ยจะได้แบบไหนนะละลายฉากหลังได้ดีขนาดไหน นี่ทุกคนการละลายฉากหลังก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับดูสังเกตดูจากเส้นผมของผมนะฮะก็มีการเก็บรายละเอียดแต่ละเส้นแต่ละเส้นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ โอเคครับทุกคนเราก็กลับมาดูกันในส่วนของการใช้ฟิลเตอร์นะครับผมได้อีกด้วยเนาะในการถ่ายวิดีโอครับนี่ฟิลเตอร์ที่มีให้ครับก็มีเยอะเลยทีเดียวครับผมเนาะ นี่ก็คือพูดง่ายว่ามีให้พอใช้เลยทีเดียวครับแล้วก็ตรงนี้ครับเราสามารถจะ retouch ใบหน้าให้มีความเนียนกริบอะไรต่างๆได้อีกด้วยครับ โอเคครับทุกคนงั้นเรามาดูกันในส่วนของโหมดรูปถ่ายกันต่อครับสำหรับโหมดรูปถ่ายครับก็เหมือนกันครับสามารถที่จะปรับในส่วนของการถ่ายระยะใกล้และก็ระยะไกลได้อีกด้วยครับแล้วก็ตรงนี้เนาะเราสามารถจะเปิด HDR ได้อีกด้วยนะผมไม่ขอเปิดเป็น auto นะขอเปิดไปเลยครับและผมจะลองถ่ายย้อนแสงนิดนึงครับทุกคนนี่ทุกคนสังเกตอาคารด้านหลังนะฮะจะไม่ค่อยเห็นแต่พอผมถ่ายเสร็จปุ๊บ เรามาดูกันครับผมว่าเขาจะสามารถจะเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆออกมาทุกคนลองดูนะหน้าผมเนี่ยจะเนียนกริบเลยครับแล้วก็อาคารด้านหลังครับเห็นยังครับผมว่าจากที่ไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้นะครับก็สามารถเก็บรายละเอียดอาคารเก็บสายไฟแต่ละเส้นได้เด่นชัดเลยทีเดียวครับแล้วก็ท้องฟ้าเนี่ยค่อนข้างสวยเลยครับทุกคนนี่ ก็คือ HDR นะครับผม AI ต่างๆ แล้วก็ชิปเซตของเขา AI ที่มาแยกส่วนกับตัวเครื่องเนี่ยทำงานออกมาได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับทุกคน แล้วก็ยังสามารถจะเปิดแฟลชได้ในส่วนกล้องหน้านะครับผมแล้วก็มีการ retouch ใบหน้านะครับผมตรงนี้เนาะตกแต่งเพิ่มจมูกอะไรต่างๆ ตกแต่งได้ก่อนที่จะถ่ายได้อีกด้วยนะครับถ่ายเสร็จก็คือลงได้เลยนะไม่ต้องศัลยกรรมมีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถที่จะถ่ายปุ๊บลงปั๊บได้เลยนะสวยปั๊บสวยเสร็จในเครื่องเดียวนั่นเองนะครับโอเคครับในส่วนของฟิลเตอร์นะครับผมสำหรับการถ่ายรูปธรรมดาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับทุกคนโอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้ครับเนี่ยดูครับทุกคน คือพูดง่ายๆไม่ต้องโหลดฟิลเตอร์เพิ่มเลยนะครับผมแค่อันนี้อันเดียวก็คือคุ้มแล้วนะครับผมใช้ครบจบในทีเดียวเลยครับ โอเคมาดูในส่วนของการถ่ายภาพบุคคลในส่วนกล้องหน้าครับมาดูกันครับว่าเขาสามารถเก็บรายละเอียดได้ดีขนาดไหนฮะ1 2 3ปึ๊บ มาดูครับว่าเขาตัดขอบได้ดีขนาดไหนฮะหน้าของผมครับเนียนกริบหล่อเหลาอย่างกับพระเอกเกาหลีเลยครับทุกคน <laughs> แล้วก็ดูนะฮะ โอ้โหสามารถถ่ายผีให้กลายเป็นคนได้ครับทุกคนดูดิการเก็บรายละเอียดของเสื้อขอบเสื้ออะไรต่างๆครับผมเก็บออกมาได้สวยเลยทีเดียวครับรายละเอียดเส้นผมครับนี่ไม่หายไปเลยนะครับผมไม่มีการตัดเส้นผมตรงนี้ออกตรงนี้ออกไม่มีคือพูดง่ายๆว่าไม่แหว่งอ่ะ <laughs> ผมไม่แหว่งไม่หายไปไหนเลยครับผมตัดขอบออกมาได้สวยเลยทีเดียวครับสมแล้วครับผมที่เป็น ตัวเรือธงของ OPPO นั่นเองนะครับผม นี่เราสามารถจะถ่ายในมุมมองกว้างออกไปได้อีกนะครับผมนี่เนาะก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวครับแล้วก็ด้านบนก็สามารถปรับในส่วนของการจับเวลาได้หมดนะฮะถ้าสมมติมีเสียงรบกวนตอนนี้ผมอยู่ติดขอบถนนตรงนี้เลยครับทุกคนก็จะมีเสียงรถบ้างนะครับใช้โอกาสนี้ตัดเสียงรบกวนไปเลยครับมาดูกันในส่วนของโหมดเพิ่มเติมกันต่อครับทุกคนสำหรับโหมดเพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของโหมด Pro โหมด ความละเอียดสูงนะครับผมโหมดพาโนรามาโหมดภาพยนตร์โหมด slow motion แล้วก็โหมด timelapse นั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของการถ่ายแบบความเร็วชัตเตอร์อะไรต่างๆนะครับผมก็มีเยอะเลยทีเดียวครับมีในส่วนของโหมดสติกเกอร์นะฮะแล้วก็โหมดมุมมองคู่เนี่ยเป็นโหมดที่ผมค่อนข้างชอบครับเวลาผมถ่ายไปไหนมาไหนครับอยากจะถ่ายบรรยากาศให้กับเพื่อนๆได้ดูแล้วก็อยากจะที่จะให้เห็นตัวผมด้วย present ไปด้วยอะไรประมาณนี้โหมดมุมมองคู่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะฮะ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันในส่วนของกล้องหลังกันต่อครับทุกคนสำหรับกล้องหลังเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายนะครับผมในส่วนของโหมดกลางคืนครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้เลยครับผมโหมดขาตั้งกล้องนั่นเองครับเวลาเราจะถ่ายดวงดาวนะครับผมใช้โหมดขาตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายปุ๊บจับดวงดาวออกมาแต่ละดวงแต่ละดวงออกมาได้ค่อนข้างสวยแล้วก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับสำหรับรุ่นนี้เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของใช้เลนส์ ultra wide ครับซึ่งถามว่าเลนส์ ultra wide กว้างขนาดไหนเพื่อนๆลองดูนะอันนี้เลนส์ธรรมดาครับแล้วก็เลนส์ ultra wide เห็นครับว่าค่อนข้างกว้างและไม่ใช่ค่อนข้างกว้างแหละกว้างมากเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของการซูมเข้าไปครับก็ถือว่าซูมเข้าไปได้ ใกล้เลยทีเดียวครับนี่แล้วก็รายละเอียดของรูปภาพอะไรต่างๆก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเลยครับเดี๋ยวผมลองถ่ายกับทุกคนได้ดูกันนะครับ1 2 3ปึ๊บ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันครับว่า เวลาเราถ่ายเสร็จเนี่ย รายละเอียดของภาพครับผมก็จะสามารถเก็บได้ครบประมาณนี้เลยครับทุกคนนี่ แล้วก็เวลาซูมไปครับผมเห็นถึง เนื้อของปูนเลยครับทุกคนโอ้โหชัดมากครับ แล้วก็ในส่วนของการถ่ายวิดีโอครับรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้ความละเอียด 4K 60 เฟรมครับนี่ทุกคนปุ๊บเราสามารถจะปรับตรงนี้ได้เลยนะฮะขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆถ้าไม่อยากจะได้ความละเอียดเยอะๆสักเท่าไหร่ก็ใช้สักประมาณ Full HD ก็พอแล้วนะครับผม 1080p เนี่ยก็สวยแล้วเนาะแต่นี่เราสามารถถ่ายได้สูงสุดถึง 4K นะครับผม 60 เฟรมเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเป็นโหมดการกันสั่นพิเศษครับเขาก็จะปรับนะครับผมรายละเอียดความคมชัดเนี่ยลงมาที่ Full HD นะครับหรือว่า 1080p นั่นเองครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของ AI ตรงนี้ครับก็มีมาให้ด้วยสำหรับกล้องหลังเนาะเขาก็จะรู้ทันทีเลยครับว่าสิ่งที่เราถ่ายตรงนี้เนี่ยคืออะไรมีการปรับอะไรต่างๆปรับ skin tone ปรับแสงให้เข้ากับวัตถุที่เรากำลังถ่ายอยู่ณตอนนั้นด้วยครับทุกคนนี่เนาะก็ถือว่าเป็น AI ของเขานะครับผมค่อนข้างฉลาดและก็อัจฉริยะเลยทีเดียวครับ สำหรับวิดีโอโดยกล้องหลังครับเราสามารถที่จะถ่ายเป็นวิดีโอแบบหน้าชัดหลังละลายได้นะครับผมมีการโฟกัสตัวของแบบนะครับผมหรือว่าตัวคนเนี่ยแล้วก็ให้พื้นหลังเนี่ยละลายได้นะฮะยังสามารถจะตกแต่งในส่วนของฟิลเตอร์ได้ด้วยนะฮะก็จะได้ประมาณนี้เลยครับนี่ แล้วก็ในส่วนของการกันสั่นพิเศษครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเขายังสามารถจะถ่ายเป็นมุมมองใกล้นะครับผมแล้วก็ใช้เป็นเลนส์ ultra wide ได้อีกด้วยนะครับทุกคนในส่วนของการถ่ายรูปภาพทั่วไปครับทุกคนในส่วนของการถ่ายรูปภาพทั่วไปครับก็ยังสามารถเปิดในส่วนของ HDR ได้นะครับแล้วก็มี AI ในการช่วยตกแต่ง ตัวของคนนะครับผมแล้วก็ฉากหลังอะไรต่างๆเนี่ยให้มีความอิ่มสีมีความคมชัดมีความสวยยิ่งขึ้นนั่นเองครับรุ่นนี้เนี่ย AI ค่อนข้างฉลาดครับ มาดูในส่วนของโหมดรูปถ่ายบุคคลครับรูปถ่ายบุคคลนะครับผมเราก็จะสามารถปรับในส่วนของค่า F นะครับผมหรือว่าการละลายฉากหลังเนี่ยได้ถึง 16 ระดับนะครับผมนี่ผมอยากให้ละลายฉากหลังมากก็จะปรับมาที่ความละเอียดต่ำสุดนั่นเองครับทุกคนนี่ ปึ๊บ F 1.4 นั่นเองครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรานะครับผมอยากจะมีการใส่ฟิลเตอร์ตรงนี้เราก็สามารถใส่ได้นะแล้วก็ถามว่ามีเยอะไหมเพื่อนๆลองดูนะเป็น10 10อะ เป็น10ฟิลเตอร์ครับทุกคนที่เราสามารถใช้ได้คือเพื่อนว่ามีเครื่องนี้ถ่ายปุ๊บลงปั๊บไม่ต้องโหลดฟิลเตอร์เพิ่มไม่ต้องหาไอ้ฟิลเตอร์จากไอจก IG มาครับผมมีเครื่องนี้นะครับผมชักกล้องขึ้นมาถ่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงปั๊บปั๊บปั๊บได้เลยครับ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนในส่วนของโหมดเพิ่มเติมก็เหมือนกันนะครับผมเหมือนที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้เลยนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลยครับสำหรับในส่วนของกล้องถ่ายรูปครับงั้นเรากลับไปที่ในสตูดิโอกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนสำหรับ OPPO Find X5 Pro เครื่องนี้ครับบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสเปคนะครับผมที่ให้มาแล้วก็ตัวของกล้องนะครับผมก็เป็นรุ่นหนึ่งเลยครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยแต่สุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งสามารถจะหาซื้อได้ตามร้าน J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อมาทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone Facebook J9 Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ครับผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J9 J9 เรารับประกัน5 ปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมีรับประกัน 5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย